ต่อลงดินตามมาตรฐาน วสท 2556 การต่อลงดินของระบบไฟฟ้ากระแสสลับอาจแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. ระบบซึ่งทำงานที่ระดับแรงดันต่ำกว่า 50 โวลต์ 2. ระบบซึ่งทำงานที่ระดับแรงดันตั้งแต่ 50 ถึง 1,000 โวลต์ 3. ระบบซึ่งทำงานที่ระดับแรงดันตั้งแต่ 1 กิโลโวลต์ขึ้นไป การต่อลงดินของระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่มีระดับแรงดันต่ำกว่า 50 โวลต์ ระบบซึ่งทำงานที่ระดับแรงดันต่ำกว่า 50 โวลต์ จะต้องทำการต่อลงดินเมื่อแรงดันที่ได้รับไฟจากหม้อแปลงซึ่งมีแหล่งจ่ายไฟแรงดันเกิน 150 โวลต์ หม้อแปลงได้รับจากไฟแหล่งจ่ายไฟที่ไม่มีการต่อลงดิน ตัวนำแรงดันต่ำติดตั้งแบบสายเหนือดินนอกอาคาร ต่อลงดินของระบบไฟฟ้า หมายถึง การต่อส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้าซึ่งมีกระแสไหลผ่าน เช่น จุดนิวตรัล ลงดิน จุดประสงค์ของการต่อลงดินของระบบไฟฟ้ามีดังต่อไปนี้คือ 1. เพื่อกำจัดแรงดันเกินที่ส่วนต่างๆ ของระบบไฟฟ้าซึ่งอาจเกิดจากฟ้าผ่า หรือสัมผัสกับสายแรงสูงโดยบังเอิญ 2. เพื่อให้ค่าแรงดันเทียบกับดินขณะระบบทำงานปกติมีค่าอยู่ตัว 3. ช่วยให้อุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินทำงานได้รวดเร็วขึ้นเมื่อเกิดการลัดวงจรลงดิน วัตถุประสงค์ของการต่อสายดิน ระบบสายดินให้ฟังก์ชันความปลอดภัยโดยการจัดหาการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่มีเส้นทางอิมพีแดนซ์ต่ำสำหรับความผิดพลาดใดๆ ในเครือข่ายไฟฟ้า สายดินยังทำหน้าที่เป็นจุดอ้างอิงเพื่อให้แหล่งไฟฟ้าและอุปกรณ์ความปลอดภัยทำงานได้อย่างถูกต้อง โดยทั่วไป การต่อสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้าทำได้โดยการใส่อิเล็กโทรดลงในมวลของแข็งของโลกและเชื่อมต่ออิเล็กโทรดนี้กับอุปกรณ์โดยใช้ตัวนำ มีสองสมมติฐานที่สามารถทำได้เกี่ยวกับระบบสายดินใดๆ 1. ศักย์ของโลกทำหน้าที่เป็นตัวอ้างอิงแบบคงที่สำหรับระบบที่เชื่อมต่อ ดังนั้นตัวนำใดๆ ที่เชื่อมต่อกับอิเล็กโทรดสายดินจะมีศักย์อ้างอิงนั้นด้วย 2. ตัวนำสายดินและเสาเข็มดินให้เส้นทางความต้านทานต่ำลงสู่พื้นดิน สายดินป้องกัน การต่อสายดินป้องกันคือการติดตั้งสายดินที่จัดเตรียมไว้เพื่อลดโอกาสในการบาดเจ็บจากความผิดพลาดทางไฟฟ้าภายในระบบ ในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดชิ้นส่วนโลหะที่ไม่ได้รับกระแสไฟฟ้าของระบบ เช่น เฟรมฟันดาบและเปลือกหุ้ม สามารถเกิดไฟฟ้าแรงสูงเมื่อเทียบกับพื้นดินหากไม่ได้ต่อสายดิน หากบุคคลสัมผัสกับอุปกรณ์ภายใต้เงื่อนไขดังกล่าว พวกเขาจะได้รับไฟฟ้าช็อต หากชิ้นส่วนโลหะเชื่อมต่อกับพื้นป้องกันกระแสไฟฟ้าผิดปกติจะไหลผ่านตัวนำของโลกและถูกตรวจจับโดยอุปกรณ์นิรภัย ซึ่งจะแยกวงจรออกอย่างปลอดภัย การต่อสายดินป้องกันทำได้โดยการติดตั้งระบบสายดินป้องกัน โดยที่ชิ้นส่วนที่เป็นสื่อกระแสไฟฟ้าเชื่อมต่อกับสายดินที่เป็นกลางของระบบจำหน่ายผ่านตัวนำ การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินหรือกระแสไฟฟ้ารั่วซึ่งทำหน้าที่ตัดการเชื่อมต่อส่วนที่ได้รับผลกระทบของการติดตั้งภายในเวลาที่กำหนดและขีดจำกัดแรงดันไฟฟ้าสัมผัสตัวนำสายดินป้องกันควรสามารถปรับกระแสไฟฟ้าผิดปกติที่คาดหวังได้เป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งเท่ากับหรือมากกว่าเวลาการทำงานของอุปกรณ์ป้องกันที่เกี่ยวข้อง สายดิน TN จุดเดียวที่ด้านแหล่งกำเนิด โดยปกติจุดอ้างอิงกลางในระบบสามเฟสที่เชื่อมต่อกับดาวเชื่อมต่อโดยตรงกับโลก อุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆ ที่เชื่อมต่อกับระบบจะต่อสายดินผ่านจุดเชื่อมต่อเดียวกันที่ด้านต้นทาง ระบบสายดินประเภทนี้ต้องใช้ขั้วไฟฟ้าลงดินเป็นระยะตลอดการติดตั้ง ตระกูล TN มีสามชุดย่อยซึ่งแตกต่างกันไปตามวิธีแยกการรวมตัวของดินและตัวนำที่เป็นกลาง TN-S อธิบายถึงข้อตกลงที่ใช้ตัวนำแยกต่างหากสำหรับโปรเทคทีฟเอิร์ธและนิวตรัลไปยังโหลดของผู้บริโภคจากแหล่งจ่ายไฟของไซต์ เช่น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือหม้อแปลง ตัวนำ P และ N ถูกแยกออกจากกันในเกือบทุกส่วนของระบบ และเชื่อมต่อเข้าด้วยกันที่แหล่งจ่ายเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วการต่อสายดินประเภทนี้จะใช้กับผู้บริโภครายใหญ่ที่มีหม้อแปลงหนึ่งตัวหรือมากกว่าสำหรับการติดตั้งโดยเฉพาะซึ่งติดตั้งอยู่กับหรือภายในสถานที่ของลูกค้า TN-C อธิบายการจัดเรียงที่มีการเชื่อมต่อแบบรวมเข้ากับพื้นโลกที่แหล่งกำเนิด การต่อสายดินประเภทนี้ไม่นิยมใช้ในออสเตรเลียเนื่องจากความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับไฟไหม้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายและเนื่องจากมีกระแส ฮาร์มอนิกทำให้ไม่เหมาะสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ ตามมาตรฐาน ICE การป้องกันเพื่อความปลอดภัยการป้องกันไฟฟ้าช็อตไม่สามารถใช้ RCD ในระบบ TN-C ได้ TN-C หมายถึงการตั้งค่าที่ด้านอุปทานของระบบใช้ตัวนำ PN รวมสำหรับการต่อสายดิน และด้านโหลดของระบบใช้ตัวนำแยกต่างหากสำหรับ PE และ N การต่อสายดินประเภทนี้ใช้ในระบบจำหน่ายทั้งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มักเรียกกันว่าหลายดินเป็นกลาง สำหรับลูกค้า LV ระบบ TN-C จะถูกติดตั้งระหว่างหม้อแปลงไซต์และสถานที่ ตัวกลางจะถูกต่อลงดินหลายครั้งตามส่วนนี้และระบบ TN-S จะถูกใช้ภายในคุณสมบัตินั้นเอง เมื่อพิจารณาระบบโดยรวมจะถือว่าเป็น TN-CS ระบบสายดิน TT ด้วยการกำหนดค่า TT ผู้บริโภคใช้การเชื่อมต่อสายดินของตนเองภายในสถานที่ ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่อสายดินใดๆ ที่ด้านต้นทางโดยทั่วไปการต่อสายดินประเภทนี้จะใช้ในสถานการณ์ที่ผู้ให้บริการเครือข่ายกระจาย DNSP ไม่สามารถรับประกันการเชื่อมต่อแรงดันไฟฟ้าต่ำกลับไปยังแหล่งจ่ายไฟ การต่อสายดิน TT เป็นเรื่องปกติในออสเตรเลียก่อนปี 1980 และยังคงใช้ในบางส่วนของประเทศ ด้วยระบบสายดิน TT จำเป็นต้องใช้ RCD ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับทั้งหมดเพื่อการป้องกันที่เหมาะสมตามมาตรฐาน ICE 60364-4-41 ชิ้นส่วนที่เป็นสื่อกระแสไฟฟ้าที่สัมผัสซึ่งได้รับการป้องกันโดยรวม อุปกรณ์ป้องกันเดียวกันจะต้องเชื่อมต่อโดยตัวนำป้องกันกับอิเล็กโทรดสายดินทั่วไปกับชิ้นส่วนทั้งหมดเหล่านั้น ระบบสายดินด้านไอที ในการจัดวางสายดินด้านไอที จะไม่มีการต่อสายดินที่แหล่งจ่าย หรือทำผ่านการเชื่อมต่อที่มีความต้านทานสูง การต่อสายดินประเภทนี้ไม่ได้ใช้สำหรับเครือข่ายกระจาย แต่มักใช้ในสถานีย่อย และสำหรับระบบที่จัดหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอิสระ ระบบเหล่านี้สามารถจัดหาความต่อเนื่องที่ดีในระหว่างการทำงาน ระบบไอทีมีส่วนที่มีไฟทั้งหมดแยกออกจากดินหรือจุดหนึ่งต่อกับดินผ่านอิมพีแดนซ์ ส่วนตัวนำที่เปิดโล่งของการติดตั้งต่อลงดินอิสระหรือต่อรวมกันกับการต่อลงดินของระบบ ดังรูป ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ